สบายดีพ yeah, ่อแม่พี่น้องบ่จะกหัวจุกคนว่าได้กินตามมะคุเอ้ะวยากยากกันไพี่น้องเอ้ยยากกันยากอืมกินะไรกออะไรใช่ปะทำขอีนะค่ะผไม่แม่แล้วมังทางราห้ามทหารน่ไูอังบกินหยาบพักราตอรับกะเทีมกูบ้านกูจะบอกไ็ดมาเผ็ดบวเผ็ดบวบบุกินเผ็ด มามาพี่น้องพี่น้องทงานเฮาุนนงกันเลยอ่ะเบอาบ่วงกนได้นัมาหาแล้วที่สองที่สามนน้แกม่หเบิลน่มันโ้โอ้เห็ดฮะโอ้ยน้ำลายแตกเลยเอ้เอไอ้ฮะมาแกมันอะมามา มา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 พี่น้องตามหุ่งพี่น้องนี่หัามหนานีหั่มมาในแม่กินตาตามม่บริเพ็ไหบเพ็จะแบปากบ่แฉบปากบ่มาเด้อพี่น้องบ่่แม่ แ่บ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 จ้ามีหกหนึ่งนันต้าอีหกหนึ่งบอทินก็ออ้เอยกูกินตะหมเป็นดอกเ่นแกเดินเอาเอามาเด้ผู้ผู้หากิน ตำมังพุงแลาวพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บแซบตั้มตั้มชมตั้มชมพี่หม้มาแซ่บได้พ uh ี่น้องมาเด้อมาเด้อตำมังพุงแซบไปแดกตัวงนะไปแดกหอมหอมบ่แซบแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิดเลยบิดเลยได้พี่น้องเอ้ย

เก็บปากปากไปตองเลือแล้วจัสิบไว้ล่างกระตพี่น้องแซ่บเซ็ปเซ็เซจัว้ล่กระตอ กิแต่แต้งกเทามาถดีบไ่จนม้า่เนเเพชรเลยบ่จวงวะเลยจวงวะจวงวะเพชรจอยเพชรจอเสียบบอไอเสียบอ่ะเสียบคิดเสีบคิดเสียบอ่เสียบเบิ้งสักสังเกตเบิ่ง เบ่งกระตพี่น้องป้าูเรีาบิกกม่อยากกิน้อองกได้เวลาอีกยังมาได้เวลาอะลีนไผ่ได้ลูมาคุณยากจะเบ็ดวันดี้มาสิลนไผ่่กะทินกามาเป็นกากใหญ่เลย เดือดแมพเลยพี่น้องไม่อยากล่างจำป่ะฝากก็ไลค์ก็แช่ในเด้อพี่น้องอย่าลืมแชร์เด้อแชร์จนเจี่ยงฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้ซาบุไลน้ำเด้อพี่น้องเพื่อเฉลยส้มคลิปใหม่ๆของซาบุไลต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันไหมยอยู่ดีมีแรงลำรวยลำรวยสบายดี